สวัสดีนะครับ สวัสดี นักเรียนชั้นม ห้า ทุกคนนะครับ ที่เรียนกับคุณครูนะครับ ครูที่ไกลเนาะ ในส่วนของวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแรกนะครับ ที่ครูจะมา สอนนะครับออนไลน์เนาะ โดยที่ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรก นะ ที่จะสอน อ่า คนที่ ไม่ได้มาเรียนอยู่ โรงเรียนนะครับ เรียน ที่บ้านก็จะได้เรียนผ่านวิดีโอเนาะครูจะเอาลงกลุ่ม นะครับ กลุ่ม Facebook ในวันที่เพื่อนเรียนเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คุณครูจะ สอนให้กระชับ กว่าที่อยู่โรงเรียน จะไม่ให้ใช้เวลามาก เนาะเพื่อที่เราจะ ต้อง เราจะได้ไม่เหนื่อย นะครับ ในการเรียนนั่งฟังนานๆเนาะ โอเคสำหรับคาบแรกนะ ครูจะใช้ นะครับ โปรแกรมนี้แหละ PowerPoint นะครับ ใช้เมาส์ปากกาเขียนก็อาจจะ มีตะกุกตะกักบ้างนะครับ แต่ก็พอน่าจะพอได้อยู่เนาะ อ่า อ่าสำหรับ วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมสามนะครับคสามศูนย์สองศูนย์หนึ่งนะครับ รหัสเนาะ บทที่หนึ่งนะบทที่หนึ่งที่เราจะเรียนก็คือฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามันมีคำอยู่สองคำเนาะ ก็คือคำว่า ฟังก์ชัน exponential อันที่สองก็คือฟังก์ชัน logarithm นะครับ หรือ logarithm นั่นเองนะ ซึ่ง มันสัมพันธ์กันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สองเรื่องนี้ จะสัมพันธ์กับเรื่องอะไร นะ เราเคยเรียนมาตอนม สี่ แล้ว นะครับสองเรื่องนี้จะสัมพันธ์กับเรื่อง เลขยกกำลังนะจะเกี่ยวกับเลขยกกำลังทั้งสิ้นเลย นะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เลข ยก กำลัง อ่าตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมันเขียนยาก <laughs> ปกติก็ไม่สวยอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> ก็พออ่านออกอยู่เนาะโอเคมันจะเกี่ยวกับเลขยกกำลังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนแรกครูจะทวน เกี่ยวกับเนื้อหาเลขยกกำลังให้ อ่านะครับ เพื่อที่จะเชื่อมโยงได้ถูกเผื่อ นักเรียนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วบ้าง กูคิดว่าหลายคนเลยแหละ <laughs> ที่ลืมแล้วนะครับอ่ะไปต่อที่ งานถัดไปนะ อ่าในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่หนึ่ง เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม เนาะ จำนวนเต็มจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออะไร จำนวนเต็ม จำนวนเต็ม ก็จะแบ่งเป็นสามพวกใช่ไหมทบทวนนะครับ เต็มบวก นะก็คือ i บวกนะครับ เต็มบวกมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆพวกนี้เขาเรียกว่าจำนวนเต็มบวก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนอะไรครับจำนวนเต็มบวก จำนวนนับ นะฮะ จำนวน นับ อ้าว อ่าถูกแล้ว <laughs> จำนวนนับใช้ ตัว n แทนใช่ไหมครับบางครั้งก็จะใช้ n แบบ ตรงกลางหนานะ นะ นะฮะอันนี้ i บางครั้งก็ i ตรงนี้หนาเนาะ โอเคจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์ฮะ i ห้อยศูนย์มีศูนย์ตัวเดียวเป็นสมาชิกอ่ะครูใส่เซตดีกว่า เพื่อให้ชัดเจนนะฮะ อันที่สามจำนวนเต็ม อะไร เต็มลบนะฮะ เต็มลบ ก็คือลบหนึ่งลบสองลบสาม ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้คือจำนวนเต็มลบ เราเรียนมาแล้วแหละเรื่อง เรื่องจำนวนจริงนะครับตอนม สี่ เนาะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ มาถึงบทนิยามนะครับนักเรียน บทนิยามใช้ ขอใช้หมึกปากกา สีน้ำเงินเนาะ มาถึงบทนิยามนะฮะบทนิยาม บทนิยามของจำนวนนับนะ ให้ a เป็นจำนวนจริง จำนวนจริงเป็นจำนวนยังไงล่ะทีเนี้ยจำนวนจริงอ่ะ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เนาะ ครูอธิบายเท้าความจำนวนจริงก่อนนะฮะจำนวนจริง จำนวนจริง หรือ real number นั่นเองใช้อักษร R มีสองขีดนะครับจำนวนจริงประกอบด้วยจำนวนอะไร จำนวนตรรกยะ มันจะแบ่งไปสองพวกกับอ ตรรกยะ นะ จำนวนตรรกยะคืออะไร เขียนในรูปเศษส่วนได้ เขียน ในรูปเศษส่วนเขียนเป็น a ส่วน b ได้ จำนวนอตรรกยะคืออะไร ไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ a ส่วน b ได้นะครับไม่เท่ากับ a ส่วน b จำไว้เลยนะ จำนวนเต็มทั้งหมดเลยจำนวนเต็มทั้งหมดเป็นจำนวนตรรกยะ เนาะ จำนวนที่เป็นเศษส่วนอีกอย่างเช่น เศษส่วน แท้ อ่า เศษส่วนเลยหนึ่งส่วนสองลบห้าส่วนแปดทั้งหมด นะครับเป็นจำนวนตรรกยะ เนาะ รวมถึง อะไร ยังไงนะจำนวนที่รากที่สามารถถอดได้อย่างเช่นรากที่สองของสิบหกอย่างเงี้ยเพราะมันถอดได้เป็นสี่ พวกนี้เป็นตรรกยะทั้งหมด นะครับ นี่ทบทวนนะ ทีนี้ จำนวนอตรรกยะคืออะไรอตรรกยะคือไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เช่น อะไรค่าของพาย เพราะว่าพายมันมีค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดไม่ใช่เท่ากับนะครับเป็นค่าประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมครับ สามจุดหนึ่งสี่ นี้เป็นทศนิยมไม่รู้จบไปเรื่อยๆ อ่ะ อตรรกยะอีกคืออะไรอย่างเช่นรูทที่ไม่สามารถถอดได้รูทสองรูทสามนะฮะ <laughs> ถอดมาเป็นจำนวนเต็มไม่ได้พวกนี้ รูทอะไรรูทสิบ รากที่ สามของยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย นะ เป็นจำนวนอตรรกยะทั้งหมด เนาะ โอเคครูจะไม่พูดถึงส่วนนี้เยอะก็แล้วกันมันมันเป็นเพียงส่วนที่เราเรียนมาแล้วนะครับทบทวนให้เฉยๆเนาะอ่ะมาถึงบทนิยามจริงๆออกนอกเรื่องไปเยอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะจะได้ทบทวน อ่ะมาดู A ยกกำลัง n A ยกกำลัง n เรียกว่าเลขยกกำลังนะนักเรียน เรียกว่าเลขยกกำลังนะ หมึกสี นี้ก็แล้วกันเรียกว่าเลขยกกำลัง หุย นี่แหละฮะเด้งฮะใช้ยากนะเลขยกกำลังโอ้สีนี้ไม่ มันจืดไปเอาใหม่ อ่ะสีแดงเหมือนเดิมแหละโอเค ทีนี้ A ยกกำลัง n ความหมายของมันคืออะไรคือ a คูณ a คูณ a a n ตัว เอาใหม่นะครับเหมือนแรปเลยเมื่อกี้ <laughs> a คูณ a คูณ a n ตัวนะครับไม่ใช่ n ครั้งนะนักเรียนอ่ะอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างง่ายๆสองกำยกกำลังสามจะเท่ากับสองคูณสองคูณสอง สามตัวนั่นเอง นะ โอเค a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเสมอนะนักเรียน ยกกำลังศูนย์ยกเว้น a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะ ศูนย์กำลังศูนย์จำไว้เลยศูนย์กำลังศูนย์ในทางคณิตศาสตร์ มัน ไม่มีความหมายหรือไม่เอา ไม่นิยามนั่นเองไม่ นิยาม นะไม่นิยามไม่มีความหมายไม่ว่าอะไรก็ตามนะฮะจำนวนใดก็ตามที่เป็นจำนวนจริงยกกำลังศูนย์ ย่อมเท่ากับหนึ่ง อ่ะ สองกำลังศูนย์ อ่า สามเอา สามสิบสี่ยกกำลังศูนย์พวกนี้เท่ากับหนึ่งหมดไม่ว่าคุณจะเป็นอ่าพาย ยกกำลังศูนย์ นี่ พวกนี้เท่ากับหนึ่งทั้งหมดจำไว้เลยยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์เท่านั้นนะนักเรียนอ่ะมาดูอีกนิยามหนึ่งก็คือ a กำลังลบ n จะเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n หมายถึงว่า ถ้ามันอยู่เลขชี้กำลังติดลบ เราย้ายลงมาข้างล่างมันก็เป็นเลขชี้กำลังเป็นบวกอย่างเช่น สามกำลังลบ ลบอะไรเดียว ลบสี่นะฮะ มันก็เท่ากับหนึ่งส่วนสามกำลังสี่ เนาะ ในทำนองเดียวกันนะนักเรียนในทำนองเดียวกัน เนาะสมมุติว่ามันมีหนึ่ง ส่วน ห้ากำลัง ลบสอง มันอยู่ข้างล่างเนาะมันเป็นตัวส่วนเมื่อมันอยู่ข้างล่าง นะ ย้ายขึ้นไปข้างบนมันก็จะกำลังติดลบนะครับห้า ยกกำลังสองนั่นเอง <laughs> เนาะเข้าใจไหม น่าจะเข้าใจกันทุกคนเนาะ อันนี้ a เรียกว่าฐาน n เรียกว่าชี้กำลังตัวนี้ทุกคนน่าจะได้ดีสำหรับ โอเคสไลด์นี้ครูผ่านนะครับ รู้สึกจะเป็นง่วงนอนฮะดึกแล้ว <laughs> ทักทายกันเข้ามาได้เอาไม่ใช่ไลฟ์สดทักทายไม่ได้อะคอมเมนต์ด้วยนะครับใครที่เรียนแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับชื่อเลขที่เนาะแคปหน้าจอด้วยนะครับเพื่อ ให้ ครูได้เห็นว่าเข้ามาดูแล้วนะครับ ทีนี้ สมบัติของ เลขยกกำลังนะฮะสมบัติพวกนี้เราเคยเจอมาแล้ว ข้อหนึ่ง A ให้ A เป็นจำนวนจริง ที่ไม่ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ A B เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์นะฮะ N M อ่า M N เนี่ยเป็นจำนวนเต็มคำว่าจำนวนเต็มพอพูดถึงจำนวนเต็มปุ๊บ เธอจะต้องคิดเลยว่าจำนวนเต็มมันมีทั้งบวกทั้งลบทั้งศูนย์นะครับ บวกลบศูนย์นะเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์โอเค ตัวนี้ อ่า A กำลัง M คูณ A กำลัง N ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆสองกำลังสาม คูณกับ สองยกกำลังสี่ นักเรียน เท่ากับอะไร สองยกกำลัง สามบวกสี่เท่ากับสองกำลังเจ็ดนั่นเอง นะง่ายๆ ทีนี้เลข ยกกำลังที่ซ้อนกัน นะซ้อนกัน ตัวนี้ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n ก็คือเอา n เข้ามาคูณได้เลยนะเป็นอะไรเนี่ยเอา n เข้ามาคูณได้เลยนะฮะ ตัวอย่างเช่นอะไร สองกำลังสามทั้งหมด ทั้งหมดกำลัง อะไรดี กำลังห้า ห้าก็เยอะไปเอาสักสามก็แล้วกัน นะฮะ ก็จะเป็นสองกำลังสามคูณสามเท่ากับ สองกำลังเก้า เนาะ ตัวนี้มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะนักเรียนข้อควรระวัง คือ เราลองมาพิจารณาดูนะฮะ เราลองพิจารณาดูโน้ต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  โน้ต โน้ตก่อน นะ โน้ตเนาะ เราลองพิจารณาว่า สอง กำลัง สองทั้งหมด กำลัง สามเนี่ย มันจะเท่ากับ สองกำลังสอง กำลังสามแบบไม่มีวงเล็บมันเท่ากันหรือไม่ นะครับ มันเท่ากันไหม เรารู้เลยว่าตัวนี้มันมีวงเล็บใช้สมบัติข้อไหนข้อที่สองนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ก็เป็น สองกำลังสองคูณสามเป็น สองกำลัง หกนั่นเอง นะ แต่ อะไร แต่ตัวเนี้ย มันไม่มีวงเล็บ คำว่าไม่มีวงเล็บให้เราทำจากบน ลงมาหาล่างนะฮะเพราะนั้นเราจะเอาสองยกกำลังสามก่อน สองยกกำลังสาม สองคูณสองคูณสอง สามตัวเป็นแปดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นสองกำลังแปด เนาะ ซึ่ง ทางฝั่งนี้ได้สองกำลังหกทางฝั่งนี้ได้สองกำลังแปดเท่ากันไหมครับไม่เท่ากันนะนักเรียนไม่เท่า ไม่เท่า เพราะฉะนั้นระวังดีๆระวังวงเล็บดีๆนะถ้าไม่มีวงเล็บมันจะทำอีกแบบหนึ่ง นะถ้าไม่มีวงเล็บ นะ โอเค ผ่านนะครับ ข้อที่สาม a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n สามารถกระจาย n เข้าไปในผลคูณได้นะเช่นอะไร เช่น สาม x ทั้งหมด กำลังห้า เธอสามารถกระจายห้าเข้าไปเป็นสามยกกำลังห้า x กำลังห้า ได้ นะครับในทำนองเดียวกันหารก็เหมือนกันสามารถกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปในผลหารได้ อย่างเช่นอะไร อะไรนะอ่า สามกำลังอ่าสามส่วน สอง กำลังอะไรกำลัง กำลังสามก็แล้วกัน นะ สามารถกระจายเข้าไปได้ก็เป็นสามกำลัง สาม ส่วนสองกำลังสามนะกระจายเข้าไปตัวนี้ได้ เนาะ มาดูที่ข้อสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับข้อสุดท้าย ท้ายและท้ายสุดอ่ะ ฐานเหมือนกันนะฮะมันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันครับเอามาลบกันเนาะเอามาลบกัน อ่ะ เช่นอะไร เอาตัวอย่างเอาตัวเลขง่ายๆที่เราเข้าใจห้านะครับ ห้ากำลังห้า หารด้วย ห้ากำลัง ห้ากำลังสอง ห้ากำลังสองนะ จะเท่ากับห้ากำลังห้าลบสองซึ่งเท่ากับ ห้า กำลังสามนะฮะ โอเค อันนี้คือสมบัติห้าข้อนี้ที่เราต้องเข้าใจ นะครับ ไม่งั้นเราจะไปทำ โจทย์ไม่ได้เนาะ ทีนี้ มาดูตัวอย่างกันแล้วกันไปตัวอย่างเลย ตัวอย่าง อ่ะตัวอย่างนี้ต้องต้องจดเองนะ <laughs> ทำตัวอย่างสักนิดหนึ่งเนาะ กำหนดให้ x y z เป็นจำนวนจริงที่ไม่ไม่ใช่ศูนย์นะฮะจงเขียนพจน์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายคำว่ารูปอย่างง่ายก็คือเลขชี้กำลังเป็นบวก เลขชี้กำลังเป็นบวก นะนั่นเองอ่าครูไม่ได้พิมพ์มานะครูจะเขียนเอานะฮะตัวนี้ ข้อหนึ่งเลยก็แล้วกัน อย่างข้อหนึ่งนะฮะ เราดูโจทย์ก่อนฟึบ x ส่วน y ทั้งหมดกำลังสาม คูณกับ x กำลังสอง y ส่วน z นะ z นะทั้งหมดกำลังสอง ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะนักเรียน อ่ะมาดู เนาะ x ส่วน y กำลังสามเราสามารถกระจายสามเข้าไปในผลหารได้เนาะตัวนี้ก็จะเป็น x กำลังสาม ส่วน y ยกกำลังสาม นะ คูณกับ เราสามารถกระจายสองเข้าไปในทุกตัวได้เนาะ สองเข้าไป เข้าไปในทุกตัวนะฮะ z ด้วยก็จะเป็น x ลัดเลยนะ x กำลังสี่ ใช่ไหม y กำลังสอง z กำลังสอง อ่ะ ทำยังไงต่อ ยังไงต่อฮะ ฐานเหมือนกันนะถ้าคูณกันถ้าคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเนาะ ถ้าหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันในที่นี้นะ x กำลังสามบวกสี่ใช่ไหมคะ อ่า x ตัวนี้มีสามกับสี่เอามาบวกกันนะแต่เราสังเกตเห็นว่า y เป็นยังไงครับ y มันหารกันอยู่ เราจะย้ายตัวไหนไปหาตัวไหนก็ได้แต่ต้องเอามาลบกันทีนี้จะเป็นครูเอาตัวมากตั้ง y กำลังสามย้าย y กำลังสองลงมาก็เป็น ลบสอง เนาะ อ่า z มันไม่มีตัวไป กระทำอยู่แล้วก็ z เอาไว้ที่เดิม z กำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น x กำลัง สี่บวกสามเป็นเจ็ด y กำลังหนึ่งเนาะสามลบสองเป็นหนึ่ง z กำลังสอง นี่คือคำตอบพามพาม <laughs> ได้คำตอบฮะ ยากไหม ใครมีอะไรสงสัยนะครับคอมเมนต์มาถามหรือ ถ้ากลัว ว่า จะอายเพื่อนหรือยังไงก็แชทมาถามคุณครูได้นะฮะผ่านไปข้อหนึ่งโอเค ทีนี้ ข้อสอง ดูโจทย์ก่อน ข้อสอง ข้อสองโจทย์ว่า x กำลังสี่ คูณกับหนึ่งส่วนสาม x กำลังสอง เอาคูณกับสิบสอง x กำลังลบแปด เอา ข้อนี้ดี ดียังไงข้อนี้ มีเพียงตัวแปรเดียวใช่ไหมครับมันมีเพียงตัวแปรเดียว เองมีแต่ x เราสามารถรวบครั้งเดียวได้เลยรวบครั้งเดียวได้รวบเป็นยังไง รวบเลยเนาะ เท่ากับ ตัวนี้เท่ากับ x มันคูณกันอยู่ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะคูณกันอยู่เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันสี่บวกสองตัวนี้เป็นลบแปดเนาะ บวกกับลบแปดหรือใครมองออกมันก็คือลบแปดเลยก็ได้ นะครับ คูณกับสิบสองอยู่ข้างบนนะครับสิบสองตัวนี้ หารด้วย สามคำว่าหารสามคือการคูณหนึ่งส่วนสามนั่นแหละอันเดียวกัน นะ ตัวนี้สี่บวกสองเป็นหก หก ลบแปดเป็น หกลบแปดเป็นอะไรฮะเป็นลบสองใช่ไหม ลบสอง นะ เป็นลบสอง สิบสองหารด้วยสามได้ สี่เนาะครูเอามาไว้ข้างหน้าเนาะเพื่อความสวยงามโดยส่วนใหญ่เขาจะเอาตัวเลขนะครับหรือค่าคงที่ไว้หน้าตัวแปรเสมอนะนักเรียนนะสี่เนี่ยเขาเรียกว่าค่าคงที่นะ ทีนี้ คำว่ารูปอย่างง่าย ตัวแปรต้องไม่ติดลบ อ่าไม่ใช่ตัวแปร เลขยกกำลังนะฮะ เลขชี้กำลังเนี่ยมันต้องไม่ติดลบ อ่า เราต้องย้ายมาอะไรย้ายลงมาข้างล่าง จาก x กำลังลบสองเป็น x กำลังสองย้ายลงมาข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบพามๆได้แล้วนะฮะ <laughs> โอเคผ่านไปสองข้อแล้ว อ่ะเอาข้อต่อไปเลยก็แล้วกันข้อที่สาม ข้อที่สามครูเอาเป็นอีก สไลด์หนึ่งกันเลยเลยก็แล้วกัน ข้อที่สามนะฮะ ข้อสุดท้ายเนาะ สอง x y กำลังลบหนึ่ง คูณกับ x y กำลังสองทั้งหมดกำลังลบสอง ข้อนี้มีสองตัวแปรนะฮะมี x กับ y เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องทำสองตัวแปรเนาะ ทำไป อันดับแรกข้อนี้ตรงนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เนาะวงเล็บนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิม สอง x y กำลังลบหนึ่ง ไว้เหมือนเดิมนะฮะแต่สังเกตว่าวงเล็บนี้สามารถกระจายลบสองเข้าไปในเลขชี้กำลังของทั้ง x และ y ได้ก็จะเป็น เป็นอะไรฮะ x กำลังลบสองเนาะ y กำลัง อ่ะสองคูณลบสองเป็น ลบสี่ นะฮะ ลบสี่ ทำยังไงได้ต่อ อ่ะสองตัวนี้ไม่มีอะไรทำมันอยู่แล้ว ไม่มีอะไรทำก็ เขียนไว้ ทำยังไงต่อคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรครับมาบวกกันอ่ะก็จะได้ว่า x กำลังหนึ่ง บวกกับ ลบสอง เนาะเนี่ย อันนี้กำลังหนึ่งเนาะไม่เขียนนี่กำลังหนึ่ง อ่ะ คูณ y กำลังลบหนึ่ง เนาะ บวกกับ ลบสี่ อ่ะตัวนี้เป็นอะไรครับ สอง หนึ่งบวกลบสองหรือหนึ่งลบสองนั่นแหละ หนึ่งลบสองนะเอาเขียนตรงนี้ก็ได้หนึ่งลบสองอ่ะมันมีความหมายเดียวกันนะชี้มาตรงนี้มันมีความหมายเดียวกันนะ หนึ่งบวกลบสองกับหนึ่งลบสองเนี่ยเป็น ลบหนึ่ง ใช่ไหมฮะ หนึ่งบวกลบสี่อ่ะมันมีความหมายเดียวกันเหมือนกัน มีความหมายว่า ลบหนึ่งลบสี่ลบหนึ่งลบสี่เป็นลบห้า y กำลังลบห้า สังเกตเห็นว่ากำลังมันติดลบทั้ง x และ y ย้ายไปทำแล้ว ย้ายลงมาข้างล่างนะฮะเป็นตัวส่วนก็เป็นสองส่วน x กำลังหนึ่งไม่เขียนนะ นะฮะ y กำลังห้า พามพามได้คำตอบแล้วฮะ โอเค ก็มีเท่านี้ในตัวอย่างที่ครูจะให้ทำ ทีนี้ครูให้ทำแบบฝึกทักษะเนาะ แบบฝึกทักษะครูได้อัพลงไปในกลุ่มและแบบฝึกทักษะห้าข้อนะแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะครับ เขียนว่าแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะมีห้าข้อนะครับ ก็แล้วแต่ห้องนะอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะ บอกไว้ก่อนอาจจะได้ไม่ไม่เหมือนกันนะครับในในแต่ละข้อเนาะะแต่คลิปวิดีโอเนี้ยครูอาจจะสอนครั้งเดียวแล้วก็อัพลงในหลายๆห้องเนาะก็อาจเป็นไปได้แล้วแต่เวลาของครูนะฮะถ้าครูมีเวลาเยอะก็จะมาอัพคลิปอ่าบ่อยๆนะครับ แล้วก็ยังไงล่ะ ก็จะสอนอาจจะสอนแยกกันเนาะแต่ดูเวลาแล้วไม่น่าจะได้สอนแยกกันเยอะขนาดนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี แรกนะฮะ อี พี หนึ่งนะฮะ อี พี หนึ่งนะกับการเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกับครูวุฒิไกรนะครับกองเขียวก็จบเพียงเท่านี้นะโอเค ให้นักเรียนทำความเข้าใจตรงไหนไม่ได้ก็สามารถทักมาถามได้หรือถามที่โรงเรียนได้นะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกทักษะด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูขอกล่าวคำว่าขอบสวัสดีครับอืมนะสิ้นสุดการนำเสนอปาบชึบโอเค